อ่ะข้อหกกำหนดให้ห้าสิบสี่ส่วนสิบเก้าเท่ากับสองแล้วก็บวกเศษส่วนซ้อนแบบนี้นะครับนะก็เมื่อ x y z เป็นจำนวนนับข้อใดคือค่าของ x คูณ y คูณ z ก็ตามนี้ลูกข้อโจทย์พวกนี้ต้องรู้หลักการเศษส่วนซ้อนเนี่ยใช้หลักการตีลังกาลูกนะครับนะเศษส่วนซ้อนนะครับนะก็แบบนี้ใช้หลักการตีลังกา เอ๊ะตีลังกามันเป็นยังไงเอ่ยจำได้ปะจำได้อยู่แล้วนะเนาะ หนึ่งสไตล์โจทย์นะ เศษส่วนซ้อนอ่ะอาจารย์นัทวิเคราะห์ให้ก่อน เศษส่วนซ้อน ที่ติดตัวแปรลูก ติดตัวแปรแบบนี้นะครับ นะให้ทำจากนะครับ ให้จัดรูปนะ จากนั้นขอใช้คำว่าจัดรูปเหมือน นะครับจัดรูปเหมือนขวา นะครับนะขวามือหรือฝั่งขวา ก็เอาตัวนี้มาจัดรูปจัดแบบไหนจัดแบบตีลังกา ตีลังกาแบบไหนลูกนะครับก็สมมุตินะครับอ่ะ A ส่วน B ใช่ป่ะ อ่ะ เราจะใช้ตัวนี้ลูกส่วน A ส่วน B หนูอยากจะเอาตัว อ่า A เนี่ยนะครับนะมาอยู่ข้างล่างเพราะว่าเอา B ไม่ได้มันไม่ดีลูกถ้าส่วนด้วย B มันไม่ดี เพราะตัวส่วนคือการหารลูกหาร B ไม่ดีลูกเฮ้ยไม่ใช่นะครับนะเอ๊ะอย่าผวนนะลูกอย่าผวนมันไม่ดีอ่ะโอเคป่ะนะครับอ่ะ A ส่วน B ลูกก็ใส่เศษหนึ่งส่วนตัวนี้นะครับนะก็จะกลายเป็น B ส่วนด้วย A ละ อันนี้คือหัวใจนะของการจัดรูปนะครับเพราะฉะนั้นเจอโจทย์พวกนี้ไม่มีอะไรหรอกนะครับก็จัดรูปก็จะได้คำตอบแล้วนะครับเอาละเราก็จะมาเริ่มโดยเอาห้าสิบสี่เนี่ยเป็นตัวตั้งแล้วเอาสิบเก้าไปหารนะครับได้เท่าไหร่ลูกได้สองบวกอ่ะเศษเท่าไหร่เนี่ยนะครับเศษก็จะเป็นสิบหกส่วนสิบเก้านะครับ อ่ะแล้วเราจะตีลังกาให้มันนะครับนะตีลังกาตามนี้แล้วลูกเหมือนกับอันเนี้ยเห็นปะนะครับเราก็จะได้หนึ่งส่วนด้วย สิบเก้าส่วนสิบหกโอเคไหมนะครับเห็นไหมตีลังกาแล้วมันจะไปต่อได้นะครับก็จะเป็นสองบวกด้วยตัวเนี้ยเราก็เอาสิบหกไปหารสิบเก้าซึ่งจะได้ผลหารเป็นอะไร เป็นหนึ่งนะครับเศษก็จะเป็นสามส่วนสิบหกนะครับอ่ะเราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้แบบลักษณะเดียวกับขวามือถูกปะนะครับเราก็มาดูตัวนี้ตีลังกาอีกรอบลูกเริ่มมึนแล้วลูกตีลังกาเออไม่ใช่นะครับอ่ะ ต่อเลยครับสองบวกกับหนึ่งส่วนนะครับนะก็ หนึ่งบวกตัวนี้ก็กลายเป็นหนึ่งส่วนอะไรตีลังกาแล้วแล้วเร็ว ก็จะเป็นตัวนี้นั่นเองเห็นไหมนะครับ อ่ะ สุดท้ายลูกตีลังการอบอ่ะตีลังกาเสร็จแล้วสิเนาะ นะครับเราก็เอาสิบหกอ่ะหารด้วยสามตัวนี้นะสิบหกหารด้วยสามได้เท่าไหร่เนี่ย ห้าบวกหนึ่งส่วนสามอ่ะเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเทียบกับตัวเนี้ยเราจะได้ x คือเลขหนึ่งนะครับ y คือเลขห้า z คือเลขสามนะครับดังนั้นโจทย์ถามหาอ่ะเขียนติดกันก็คือคูณเนาะ x คูณ y คูณ z นะครับ x ก็เป็นหนึ่งนะครับ y ก็เป็นห้า z ก็เป็นสามนะครับคูณกันออกมาก็จะได้สิบห้านั่นเอง เรียบร้อยนะครับ อาจารย์นัดเขียนดีๆนิดนึงนะครับอ่ะ โอเคนะลูกนะครับลองดู นะครับก็ตอบข้อหนึ่งนั่นเอง เพราะโจทย์อย่างเงี้ยโจทย์อย่างเงี้ยนะครับต้องรู้และอาจารย์นัดสอนบ่อยนะครับนะก็จะทำให้เป็นแบบเสร็จคือเรามองเออเศษส่วนซ้อนที่ติดตัวแปรนะนะครับให้จัดรูปเหมือนขวามือก็คือเอาตัวเนี้ยมาจัดเป็นตัวนี้โดยใช้หลักการตีลังกาแบบนี้นะครับก็คือ a ส่วน b เนี่ยเท่ากับหนึ่งส่วนนะครับมันก็กลับกันก็เป็น b ส่วน a นะครับนะแล้วก็ส่วนใหญ่โจทย์ก็จะเปลี่ยนตัวพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเราได้ concept แล้วลูกนะครับนะอ่ะโอเค อ่ะไปดูข้อเจ็ดครับ ข้อเจ็ดอันนี้ก็เป็นเรื่องของเศษส่วนซ้อนนะครับถ้าตัวเนี้ยนะ บวกลบคูณหารกันเรียบร้อยเนี่ยได้ a ส่วน b นะครับและหอรมอของ เอ บี เท่ากับสองแล้วข้อใดต่อไปนี้นะครับถูกต้องนะก็ต้องหา a กับ b ออกมานะครับสิ่งที่ต้องระวังก็คือตัวนี้ลูก หอรมอของ เอ บี เนี่ยเท่ากับสองนะครับนะเพราะฉะนั้นเราจะทำโจทย์แบบรอบคอบนะครับก่อนอื่นเราหาออกมาก่อนว่า a ส่วน b เนี่ยมันจะได้เป็นเศษส่วนเท่าไหร่ นะครับอ่ะข้อนี้ก็ใช้ความถึกนะครับนะก็จะเริ่มจากตัวนี้ก่อนลูกเราก็ทำเป็นเศษเกินก่อนถูกปะเอาสี่ไปคูณสองได้แปด แปดไปบวกสามได้สิบเอ็ดส่วนสี่ นะครับตัวนี้ก็ห้าคูณหนึ่งบวกสองได้เจ็ดส่วนห้า ส่วนตัวนี้คูณกันต้องระวังนะลูกต้องแปลงเป็นเศษเกินก่อนเสมอถึงจะคูณกันได้อันนี้ก็ได้เจ็ดส่วนห้า นะครับนะคูณกับตัวนี้เอาสามไปคูณเอาสี่ไปคูณสามได้สิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้า นะครับส่วนสี่นั่นเอง ตัวนี้เราก็จะคูณไฟละไฟกันแล้วทีเนี้ยนะครับ อ่า อ่าโอเคไหมลูกนะครับก็คือทำส่วนให้เท่ากันนั่นแหละพวกนี้เอาห้าไปคูณสิบเอ็ดได้ห้าสิบห้า เอาสี่ไปคูณเจ็ดได้ยี่สิบแปดนะครับส่วนตัวล่างก็จะเป็นเอาสี่คูณห้าได้ยี่สิบ โอเคไหมครับอ่ะตัวนี้เราเอาห้าไปตัดกับสิบห้าได้สามใช่ป่ะแล้วก็เอาสามคูณกับเจ็ดก็เป็นยี่สิบเอ็ดส่วนส่วนสี่นะครับอ่ะตัวนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย ได้ยี่สิบเจ็ดส่วนด้วยยี่สิบ อ่าส่วนด้วยยี่สิบเอ็ดส่วนสี่นะครับเราก็กลับเศษเป็นส่วนใช่ปะ เวลากลับเศษเป็นส่วนนะครับถ้าเศษส่วนซ้อนนะลูกเวลาเราจะกลับเศษเป็นส่วนจะต้องกลับเฉพาะตัวส่วนเท่านั้นนะครับที่ที่เศษส่วนที่มันเป็นตัวส่วนอ่ะอยู่ด้านล่างโอเคปะตัวบนอยู่เฉยๆนะนะครับอ่ะนะครับ เรียบร้อยเราก็คูณด้วยใครเนี่ยสี่ส่วนด้วยยี่สิบเอ็ดอ่าโอเค นะครับอ่ะเราก็ตัดกันเอาสี่ไปตัดกับตัวนี้ในห้าใช่ป่ะนะครับอันนี้ได้หนึ่งอันนี้ได้ห้า นะครับแล้วก็แม่สามตัดนี้ได้เจ็ดอันนี้ได้ เอ่อโทษที เออ อ่ะอันนี้ได้เก้าลูกได้เก้าอันนี้ได้เจ็ดนะครับก็คูณกันซะจะได้ เก้าส่วนสามสิบห้า นะครับเอ้า A ส่วน B มันได้เก้าส่วนสามสิบห้าเราก็ได้ A กับ B แล้วสิก็ A เป็นเก้า B เป็นสามสิบห้าเอ้าถามหาอะไรข้อใดถูกนี่ไง นะครับบวกกันได้สี่สิบสี่เออเอ้า A เป็นเก้าอุ้ยอันนี้ก็ถูกอีก A ลบ B นะครับอ่ะอันนี้ไม่ถูกละ คืออย่างนี้ลูกนะครับนะคืออย่างนี้ถ้าเราไปดูเงื่อนไขนะครับของโจทย์นะครับเขาบอกว่าหอรมอของ A กับ B เนี่ยมันต้องเป็นสอง แต่ว่าถ้าสมมติว่า A เป็นเก้า B เป็นสามสิบห้าเนี่ยเรารู้เลยว่าหอรมอมันคือหนึ่งถูกปะเพราะไม่มีตัวร่วมกันดังนั้นมันไม่ใช่ A กับ B เราจะต้องทำให้หอรมอเป็นสองทำยังไงล่ะก็คือคูณสองทั้งเศษและส่วนโอเคปะนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิบแปดส่วนเจ็ดสิบ ตัวเนี้ยสิบแปดกับเจ็ดสิบเนี่ยหาหอรมอแล้วมันได้สองนะครับนะดังนั้นเราก็จะได้ A เป็นเท่าไหร่ลูก A ก็คือสิบแปดเห็นไหม B ก็เจ็ดสิบพอ B เป็นเจ็ดสิบปุ๊บเราจบเลยเราตอบข้อสี่เลยก็มันมี B เป็นเจ็ดสิบจริงปะนะครับนะดังนั้นก็ตอบข้อสี่ นะครับอ่ะเรียบร้อยคือถ้าเราไปดูข้ออื่นมันก็ไม่ถูกอยู่แล้ว A ลบ B อย่างเงี้ยมันก็จะติดลบถูกปะ A บวก B ก็ไม่ได้แล้วมันเป็นอ่าแปดสิบแปด A เท่ากับเก้าก็จะผิดนะครับก็คือตอบข้อสี่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นโจทย์สิ่งที่สำคัญนะก็คือเวลาเราทำโจทย์เนี่ยเราก็ต้องดูเงื่อนไขของมันด้วยนะครับนะก็พยายามฝึกให้ชินลูกบางคนเห็นแต่แบบสิ่งที่คำนวณก็คำนวณไปเรื่อยๆเลยอย่างเงี้ยต้องระวังนะครับอ่ะโอเคไหมครับ อ่ะ ใครไม่ทันก็ดูนะลูกนะครับอ่ะเราไปดูข้อแปดกันครับ อ่ะดูข้อแปดลูกถ้า A B C D E เป็นจำนวนนับที่เรียงกันและมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตของห้าจำนวนนี้เป็นสิบสามแล้ว A บวก E จะได้เท่าไหร่ข้อนี้ง่ายมากลูกเอ๊ะทำไมอาจารย์นัทถึงพูดว่าง่าย นะครับดูนะลูกอันเนี้ยมันเป็นจำนวนนับที่เรียงกัน นะครับเป็นจำนวนนับที่เรียงกันเรียงกันก็คืออย่างเช่นสมมติ A เป็นสิบอย่างเงี้ยอันนี้ก็สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่แบบนี้นะครับแล้วเขาบอกค่าเฉลี่ยของทั้งหมดมาให้ว่าเป็นสิบสามนะครับเราจะได้ C เนี่ยคือสิบสาม นะครับนะอันนี้คือเทคนิคลูก C คือสิบสาม แล้วเราก็ไล่ไปสิ D ก็สิบสี่ใช่ปะอันนี้ E ก็สิบห้าอันนี้สิบสองอันนี้สิบเอ็ดเห็นไหมลูกแค่นี้เราก็จะได้คำตอบแล้วว่า A บวก E เนี่ย A ก็คือสิบเอ็ดถูกปะนะครับ B ก็สิบห้าก็จะได้ยี่สิบหกนะครับนะก็จะตอบข้อสามนั่นเอง ง่ายไหม ง่ายเนาะนะครับนะก็ถ้าแบบคือมันจะอยู่ตรงกลางตลอดนะครับนะก็ที่จำนวนที่เรียงกันแล้วบอกค่าเฉลี่ยมาให้ นะครับ อ่ะข้างหลังไม่เข้าใจใช่ไหมลูกนะครับอ่ะงั้นจัดไปเดี๋ยวอาจารย์นัททำวิธีละเอียดให้นะครับอ่ะมาดูนะวิธีละเอียดอาจารย์นัทขอใช้หมึกอะไรดีหมึกตัวนี้แล้วกันเนาะนะครับอ่ะ วิธีละเอียดก็คืออย่างนี้ลูกเขากำหนดค่าเฉลี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะ ของห้าจำนวนนี้เท่ากับสิบสามเพราะฉะนั้นโดยปกติเวลาเราหาค่าเฉลี่ยเราก็จะบวกกันแล้วก็หารด้วยจำนวนตัว นะครับนะหารด้วยจำนวนข้อมูลนั่นเองซึ่งมันมีห้าตัวนะก็เราเอา A บวกอะไรลูกบวก B นะครับบวก C บวก D บวก E นะครับนะส่วนห้า โอเคปะนะครับทีนี้นะครับเรารู้ละ นะครับเรารู้แล้วว่านะครับโจทย์บอกว่าไอ A B C D E เนี่ยเป็นจำนวนนับที่เรียงที่เรียงกันนะครับ เอ่ออาจารย์นัทขอเอาตัวนี้ขึ้นไปคูณก่อนนะ เป็นหกสิบห้านะครับเอาห้าไปคูณสิบสาม ตัวเนี้ย A ถัดไปนะครับนะมันจะเป็น B เนี่ยมันจะคือ A บวกหนึ่ง ทันไหมลูก ทันเนาะเพราะมันเป็นจำนวนนับที่เรียงกัน C ก็จะเป็น A บวกสอง D ก็จะเป็น A บวกสามนะครับ แล้วก็ E ก็จะเป็น A บวกสี่นะครับนะก็จะกลายเป็นสมการที่ไม่ยากหรอกนะครับอ่ะก็จะมีทั้งหมด ห้า เอ เห็นไหม ห้า เอ อ่ะตัวเลขบวกกันได้เท่าไหร่ลูกได้สิบนะครับเท่ากับหกสิบห้า นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ A จะได้เท่าไหร่เนี่ย ก็เอาสิบไปลบเหลือห้าสิบห้าเอาห้าไปหารก็จะได้ A เป็นสิบเอ็ดนะครับพอ A เป็นสิบเอ็ดเราสังเกตไหมลูก E เนี่ยมันคือ A บวกสี่ใช่ป่ะนะครับดังนั้นเราจะได้ E เลยนะ นะครับก็คือ a บวกสี่ก็จะเป็นสิบห้า เพราะฉะนั้นนะครับนะ a บวก e ก็จะได้ยี่สิบหกเห็นไหมนะครับถ้าเรารู้เทคนิคโอ้ยเราไปทำข้ออื่นแล้วถูกปะนะครับแต่ถ้าไม่รู้เทคนิคก็ไม่เป็นไร นะครับแต่ว่าอาจารย์นัทบอกแนะนำให้ให้รู้ก็ดีนะครับเพราะว่าเรารู้แบบเทคนิคนะครับหลายๆอย่างเนี่ยเวลาเข้าห้องสอบเราจะได้มั่นใจลูกนะครับแล้วก็จะเข้าเส้นชัยได้ก่อนเพื่อนโอเคไหมครับนะอ่ะเอาละว่าแล้วเราไปดูข้อเก้ากันครับ อ่ะข้อเก้านะครับ คอรนอของตัวเนี้ยนะครับของเศษส่วนตรงกับข้อใด โอ้ข้อนี้เป็นการวัดรู้สูตรเลยลูกซึ่งอาจารย์นัทก็สอนไปแล้วในเรื่องของเอ่อตัวประกอบของจำนวนนับใช่ปะนะครับหลักการมันอยู่ตรงไหนเอ่ยอ่าไหนดูดิดูดิหลักการ หลักการก็คือคอรนอของเศษส่วนนะครับ นะครับคอรนอของเศษส่วนนะข้อนี้เราจะต้องนะครับไม่พลาดหลักการนี้ลูกมันจะเท่ากับอะไร จำถ้าหาคอรนอนะลูก ตัวบนเนี่ยมันจะเป็นคอรนอของตัวเศษ นะครับคอรนอของตัวเศษทุกตัวเลย นะครับนะเอามาหาคอรนอตัวล่างเนี่ยมันจะเป็นหอรมอ โอเคไหมลูกนะครับ นะหอรมอของตัวส่วน นะครับ แต่ถ้าเป็นหอรมอนะไอตัวเนี้ยจะสลับกันอ่ะส่วนเราจะหาหอรมอของเศษส่วนก็จะเท่ากับหอรมอของตัวเศษหารด้วยคอรนอของตัวส่วนนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้มันก็คืออะไรล่ะ เขียนก่อนจะได้แบบเอาไว้ทบทวนนะครับก็คือคอรนอ นะครับของสอง สี่แล้วก็สิบสอง ส่วนตัวนี้ก็เป็นหอรมอของ นะครับ สาม เก้านะครับแล้วก็ ยี่สิบสี่อ่ะตัวบน นะทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละใช่ป่ะนะครับตัวนี้ก็คอรนอก็จะคือสิบสองนั่นเองหอรมอตัวนี้เป็น เป็นสามจบแล้วลูกหารกันได้สี่นะครับก็ตอบ อ่ะเรียบร้อย นะครับยากไหมไม่ยากเนาะนะครับอ่ะหลายคนอาจจะไม่ทันก็ลองใช้ความเข้าใจลูก นะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับไปดูข้อสิบต่อเลย นะครับข้อสิบโจทย์บอกว่าอะไรเอ่ยสองเท่าของจำนวนนะครับอ่ะสองเท่าของจำนวนหนึ่งบวกกับสามเท่าของอีกจำนวนหนึ่งนะครับมีค่าเป็นยี่สิบเอ็ด อ่ะมีค่าเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับข้อใดคือผลบวกของจำนวนทั้งสองถ้าผลต่างของสองจำนวนนี้นะครับนะเป็นสาม ข้อนี้ก็เป็นเรื่องโจทย์ปัญหาที่เป็นสมการนะครับเพราะฉะนั้น อ่ะเราก็ น่าจะได้ถูกปะนะครับ อ่ะโอเค ส่วนเราให้จำนวน จำนวนแรกนะครับจำนวนแรกเท่ากับ เท่ากับ A จำนวนที่สอง นะครับเท่ากับ B เพราะเราจะสร้างสมการและลูกนะครับ สองเท่าของจำนวนหนึ่งอ่ะก็สวให้เป็น สอง เอ บวกกับสามเท่าของจำนวนหนึ่งก็เป็น B เท่ากับยี่สิบเอ็ดนะครับนะเท่ากับยี่สิบเอ็ดแล้วสมมติเราให้จำนวนแรกมันเยอะกว่านะก็จะเป็น A ลบ B เนี่ยมันจะได้สาม นะครับอ่ะสมมติให้เป็นอันแรก นี้เป็นสมการที่สอง เราก็จะกำจัด B นะก็เอาตัวนี้มาคูณสามนะครับสามก็จะได้ สาม เอ ลบ สาม บี นะครับเท่ากับสามคูณสามได้เก้าลูก นะครับอ่ะเราโฟกัสไปที่สมการที่หนึ่งกับสมการที่สามเลยครับเราจะกำจัด B มันตรงเครื่องหมายตรงข้ามกันแล้วเราก็จับบวกถูกปะ ก็หนึ่งบวกสามนะครับมันจะได้ ห้า เอ เอาใหม่นะครับ สอง เอ บวก สาม เอ เนี่ยมันจะได้ ห้า เอ ลูกส่วนตัวเนี้ยมันก็บวกกันก็จะหมดไป เท่ากับสามสิบนะเพราะฉะนั้น A ของเราเนี่ยจะเป็นหกนะเอาห้าไปหารใช่ป่ะ A เป็นหกนะครับ จาก สมการที่สองก็ได้เราก็แทน A เป็นหกลงไป ก็หกลบ b เท่ากับสามเพราะฉะนั้น b ก็จะเท่ากับ เท่าไหร่เอ่ยสามเนาะอ่ะโอเค ดังนั้นนะครับเขาถามหาผลบวกของสองจำนวนนี้ก็คือถามหา a บวก b นั่นเอง a คือหก b คือสามบวกกันได้เก้าก็ตอบจบเห็นไหมครับก็ไม่ยากนะใช้สองตัวแปรไปเลยนะครับอ่ะโอเคปะ อ่ะเรียบร้อยนะครับนะ